สวัสดีค่ะ ก็วันนี้เราจะมาเปิดกุถุงผ้า Marimekko นะ ก็คือว่าคลิปก่อนหน้านี้เราเปิดเป็นผ้าของ Marimekko ตัดเป็นกระเป๋าตามทรงนะ คลิปนี้เราเลยมาเปิดเป็นถุงผ้าของ Marimekko ที่เรามีนะ ก็คือเอาสีมาให้ดูแล้วกันเนาะ เราก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรมากก็คือมารีวิวแบบความน่ารักของน้องดอกน้องอะไรอย่างนี้แล้วกันเนาะ ก็เริ่มที่ใบแรกเราเอาเป็นใบนี้ก่อนเลยแล้วกัน ใบเนี้ยคือน่าจะเป็นใบที่คนแบบว่าตามหาแล้วก็ชอบกันนะ สีเป็นแบบว่าเบจเบจแล้วก็ดอกขาวเกสรสีฟ้าฟ้า ก็น้องก็น่ารักนะ เวลาสะพาย ก็คือแบบว่าเข้ากับชุดง่าย แต่คือเวลาเราใช้อะเราใช้ตอนที่แบบใช้ชุดนักศึกษาอะไรเงี้ย ก็คือสะพายไปเรียนก็คือแบบว่าน่ารัก แล้วก็ใบนี้ต่อมา ก็เป็นแบบว่าอันนี้เบจจริงเลย ตุ่นเลย ก็คือว่าสะพายไปคาเฟ่ก็คิวมากใบนี้ ใครแต่งตัวโทนแบบว่ามูจิเรียบๆอะไรแบบนี้ก็คือเชียร์เลย ดอกนี้ปังมาก ต่อมาใบต่อมาเป็นใบนี้แล้วกันเนาะ ก็เป็นแบบว่าดอกสีชมพู แต่ว่าดอกเกสรข้างในเป็นสีน้ำตาล สีขาว ใช่ไหม <laughs> หรือยังไงนั่นแหละ ก็คือใบนี้ก็คือน่ารัก จากที่เราดูนะ ถ้าแบบว่าฮิตๆที่เห็นคนใช้บ่อยก็คือจะเป็นสีนี้เลย กับสีนี้ที่แบบว่าเห็นคนใช้บ่อยนะ แล้วก็สีหลังๆต่อมาก็อาจจะแบบว่าไม่ได้ขนาดนั้นแล้ว ก็ต่อมาเอาเป็นดอกนี้แล้วกัน อันนี้ก็คนก็ใช้เยอะเหมือนกัน ก็เยอะก็ไม่ได้แต่ไม่ได้เยอะเท่าสองใบที่ชี้ไปตอนแรกนะ ก็คือดอกมันอาจจะแบบว่าแป๊ดไปหน่อยแต่เราว่าแบบว่าสีแดงพอมันมาอยู่กับสีฟ้าอันเนี้ยเฮ้ยมันน่ารักเฉยอืมก็คือเราอะเป็นคนชอบดอกเล็กมาก แต่ว่าเมื่อก่อนอะหาดอกเล็กยากมากตอนที่เราเล่นคือเราเล่นมาแบบหลายปีแล้วอะตอนนั้นน่ะคือดอกเล็กอะคือมันจะแพง แล้วพอมาแบบปีหลังๆอะมันก็ออกดอกเล็กมาเราก็เลยตามเลยค่ะ เอาใบนี้เป็นใบแรกแล้วกันเนาะ ใบเนี้ยเหมือนเป็นแบบว่า limited from Japan อะคือต้องซื้อที่ญี่ปุ่นเท่านั้นอะมันจะเป็นแบบว่าดอกน้ำตา เอ๊ะ ดอกน้ำเงิน ดอกกลมอะแล้วก็พื้นเป็นสีแบบว่าเห็นป่ะน้ำตาลน้ำตาลมันจะไม่ได้เป็นพื้นขาวอะดูดิ เราแบบว่าซื้อมายังไม่ได้แกะป้ายเลย คือแบบไม่กล้าใช้เลยใบนี้คือ ถ้าถามว่าชอบใบไหนที่สุดก็คือแบบใบเนี้ยปังสุดเลยนี่จะเป็นแบบว่าเป็นผ้าเลยนะ เป็นผ้า อืม ก็คือเราชอบใบนี้สุด แต่เมื่อไม่นานมานี้ เราก็แบบว่าเล่นเล่นไอจีไปแล้วก็ถ่ายไปเจอแบบว่า Marimekko เป็นดอกเล็ก แล้วก็เป็นดอกดำ แต่อันนี้จะเป็นผ้าแบบ ผ้าที่เขาเรียกว่าอะไรอะผ้าไม่เปียกอะหรือเปล่าแบบถ้าโดนน้ำก็คือผ้านี้ไม่เปียกอะเราก็ไม่รู้เรียกว่าผ้าอะไรอะเนี่ยเราจะให้ดูใกล้ๆนะ เออ แล้วก็เป็นดอกดำแล้วคือแบบว่าราคาก็ไม่แพงด้วยเราซื้อมาพันเดียวเองมั้งใบเนี้ยพันเดียวหรือพันหนึ่งหรือพันแบบพันสองไม่เกินอะไม่เกินพันห้าแต่ใบเนี้ยเราซื้ออะเกือบแบบสองพันได้อะคือใบนี้มันเป็น limited from Japan ไงแล้วเมื่อไม่นานมันก็ออกใบเนี้ยมา <laughs> คือมันคล้ายกันมากเลยอะเราก็แบบเสียดายอะแต่ก็เออคิดว่าแบบว่ามัน limited from Japan ไงก็มันก็ limited อะมันก็แบบอาจจะไม่มีแล้ว ก็คือเราก็ยังไม่ได้ใช้เลยดูป้ายก็ยังอยู่เลยอันนี้ คือเราซื้อมาเราแทบจะไม่ค่อยได้ใช้เลยคือแบบว่า ซื้อมาเก็บอะแล้วต่อมาเนี่ย อืมสองรุ่นเนี่ยกับอันเนี้ยจะเป็นเหมือนผ้าเดียวกันอะผ้าที่มันไม่เปียกน้ำอะเราก็ไม่รู้เรียกผ้าอะไรผ้าไนลอนหรอหรือยังไงเออใบนี้เราก็ได้มาไม่แพงเหมือนกัน แต่เราจำราคาไม่ได้แล้ว สีน้องก็คือน่ารักคือเราอะแพ้ดอกเล็กมาก พอเราเห็นตอนนั้นเราก็เลยตามเลย พอมันออกมา ก็ คิดดูยังไม่ได้แกะป้ายแต่คิดว่าถ้าใช้ก็คงไม่แกะเพราะป้ายมันน่ารักมาก cute เวอร์แล้วก็มาเป็นใบสุดท้ายนะใบนี้เราไปซื้อแบบเขาส่งต่อ คือเหมือนว่าต้องแบบว่าซื้ออะไรจากตอนนั้นเหมือน marimekko ไป X กับแบบฮอนด้าหรืออะไรก็ไม่รู้คือเราจำไม่ได้แล้วนะมันนานแล้วหลายปีอะปีปีนึงได้แล้วมั้งหรือสองปีอะคือเหมือนกับน่าจะ Honda หรือ Mazda หรืออะไรสักอย่างอะ marimekko ไป X แล้วเหมือนกับต้องซื้อให้ได้แบบว่าตามวงเงินแล้วก็จะได้แบบว่าแถมเป็นร่มแถมเป็นแบบแก้วมั้งแล้วก็แถมเป็นกระเป๋าอะเราอะอยากได้กระเป๋าสุดเลย ก็คือว่ามีคนอะเหมือนมาปล่อยเป็นแบบว่าเป็นเซตอะแต่เซตละแบบหลายพันอะจำไม่ได้สามพันสี่พันห้าพันหรือกี่บาทนี่แหละแล้วคือเราเนี่ยได้แค่กระเป๋าถุงผ้าใบนี้ใบเดียวแล้วก็อยู่ๆก็มีคนมาส่งต่อเป็นนิวอะเราก็แบบยังไม่ได้แกะดูเลยนะจริงๆซื้อมาเป็นปีแล้วนะคือซื้อมาแบบเราก็ไม่แกะโรคจิตปะก็คือว่าหนึ่งคือชอบดอกเล็กอยู่แล้วแล้วดูสีที่มันเป็นสีพีชอะคือเราก็แบบ F เลยค่ะอืมนั่นแหละก็คือน้องน่ารักมากอันนี้ก็น่าจะหายากนะเพราะว่ามันแบบว่าต้องแบบว่าซื้อให้ครบหรือทำยอดอะถึงจะซื้อได้อะไรแบบเนี้ยอาจจะไม่ได้มีวางขายอยู่ปกติ แต่ก็นั่นแหละ แล้วก็อ๋อคือความจริงอะเมื่อคลิปที่แล้วอะเราอะจะมาเปิดกุเป็นเหมือนกับกระเป๋าสะพายของ marimekko ด้วยแต่เราไม่ได้เปิด เราลืม วันนี้เราก็เลยมาเปิดเป็นถุงผ้า ไม่ใช่ถุงผ้าสีเป็นกระเป๋าสะพายข้างของ marimekko ตัวนี้ คือ cute มาก ใส่ของได้เยอะนะ ใส่แบบว่าของได้จริงอะโทรศัพท์ power bank ลิปอะไรแบบเนี้ย ก็คือแบบว่าดอกน้อง cute มาก แล้วก็ใส่กับเสื้อผ้าที่แบบโทนได้ที่ถ้าเป็นแบบเออโทนพื้นนะก็คือแบบว่าได้แบบว่าทุกโทนอะเพราะน้อง cute จริง ก็ไปตามกันได้นะ อันนี้คือเป็นถุงผ้าของช็อปเลย ก็วันนี้เราก็แบบว่ามาเปิดให้ดูคร่าวๆนะ คือเราก็แบบว่าไม่รู้จะรีวิวอะไรมาก เราก็มารีวิวแบบว่าความน่ารักสีดอก แล้วก็อาจจะให้ดูน้องประมาณนึง ก็คือไม่รู้จะมารีวิวอะไร เผื่อแบบว่าใครแบบว่าชอบน้องคืออยากมาดูสีน้องลังเลสีอะไรอย่างนี้ก็เข้าเข้ามาดูก็ขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆนะ ถ้าเราผิดพลาดอะไรก็พูดติดๆขัดๆก็ขออภัยด้วยนะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ